ดีโอโก้ โจต้าการสูญเสียครั้งใหญ่ของแฟนลิเวอร์พูลเอ็มตะทูบ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและแฟนคลับลิเวอร์พูลทั่วโลกด้วยนะครับที่สูญเสียดีโอโก้ โจต้าศูนย์หน้าของเขาไปนะครับ โจต้าเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาเดินทางกับน้องชายของเขานะครับที่ประเทศสเปนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ รถเนี่ยไฟไหม้แล้วก็เกิดการสูญเสียทั้งพี่ทั้งน้องเลยและโจต้าเองเนี่ยก็เพิ่งแต่งงานไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วด้วย มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเหลือเกินนะครับทั้งที่เขาก็มีลูกอยู่ด้วยนะครับกับแฟนสาวของเขาก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับแมนยูนะครับแต่ว่า ก็เขาเรียกว่า เพื่อนร่วมเชียร์เหรอเพื่อนร่วมอาชีพไม่ใช่ เขาเรียกว่าเราเห็นกันอยู่ทุกครั้งอ่ะเวลาไม่ว่าจะเป็นแดงเดือดหรือว่าเราชอบดูบอลอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นเขาที่โชว์ผลงานได้ดีมากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยุครุ่งเรืองตอนนี้ที่คว้าแชมป์แบบเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาเป็นคนที่ลงสนามมาแล้วมักจะมีประตูแบบ อัศจรรย์เสมอเขาเป็นศูนย์หน้าที่ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเขามีความขยัน pressing ดีมากแล้วก็มีวิญญาณเพชฌฆาตในการจบสกอร์มากๆนะครับและอายุเพิ่ง 27-28 เองด้วยอนาคตยังอีกไกลมากยังพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์อีกเยอะแยะมากมายได้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นที่โศกเศร้ากันทั่วโลกเลยนะแฟนคลับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกทีมนะครับเห็นข่าวตรงนี้ก็คงแสดงความเสียใจกับแฟนคลับลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยเนาะน่าสงสารมากเลยอ่ะเพิ่งแต่งงานไปเองอ่ะแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงปิดฤดูกาลอ่ะเขายังไม่ได้เรียกเก็บตัว ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นไปเล่นไอ้สโมสรโลกก็เลยแบบอาจจะเป็นช่วงพักผ่อน holiday ของเขานะเขาอาจจะพักผ่อนที่ประเทศสเปนแล้วก็ อาจจะเดินทางด้วยไม่รู้ประมาทหรือว่าอย่างไรหรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์โดนปาดโดนนู่นโดนนี่หรือว่าอาจจะใช้ความเร็วยังไงอันนี้เราก็ไม่ทราบรายละเอียดอาจจะต้องรอ นักข่าวมาชี้แจงแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่ว่า รายละเอียดตรงนั้นก็ไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันเถอะครับ เนาะพูดถึงการสูญเสียตรงนี้ก็ผมเอง <laughs> เป็นแฟนแมนยูผมยังเศร้าเลยแฟนลิเวอร์พูลเองก็น่าจะเศร้าแน่นอนเพราะเขาเป็น key สำคัญของเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงนะแต่เขาเป็น key สำคัญที่บางแมตช์ลงเป็นตัวจริงหรือว่าบางแมตช์ที่เปลี่ยนลงมาเป็นสำรองเนี่ยมักจะเปลี่ยนเกมได้เสมอตั้งแต่ยุคเจอร์เกนคล็อปจนถึงอาร์เน สล็อตตอนปัจจุบันนี้นะ ก็อาจจะส่งผลเหมือนกันนะครับว่าแผนที่ลิเวอร์พูลกำลังทำอยู่ตอนนี้ว่า squad team อ่ะเป็นแบบนี้โจต้าเป็น key สำคัญในการ rotation และตอนนี้โจต้าสูญเสียไปตรงนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องมาเดานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเสริมทัพเพิ่มตรงไหนหรือเปล่าแต่ผมมองว่าแผนของทีมใหญ่แบบนี้ก็คงมีไว้อยู่แล้วแหละแต่การสูญเสียที่เป็นการฉุกละหุกตรงนี้ ทุกคนในทีมเนาะก็โฟกัสไปที่ครอบครัวแล้วก็ การสูญเสียของโจต้าก่อน ผมเชื่อว่า ความครึกครื้นของแฟนคลับลิเวอร์พูลที่ได้แชมป์และกำลังยิ่งใหญ่อยู่อาจจะหดหู่ลงมาสักหน่อยหนึ่งตรงจุดที่มีการสูญเสียโดยไม่คาดฝันนะเพื่อนๆผมเองเนี่ยที่เป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ส่งมาในโซเชียลเต็มไปหมดเลยครับนักข่าวทุกสำนักก็ นำเสนอตอนแรกบอกเลยว่า ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยในโซเชียลมันมีข่าวนู่นนั่นนี่มันก็เป็นข่าวเท็จเยอะใช่ไหมและใจเราเองพอเห็นข่าวเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้มันเป็นความจริงด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราก็ชื่นชอบฟอร์มอ่ะเราต่อให้เป็นแฟนแมนยูที่พอมีแดงเดือดแล้วมันตรงข้ามกันหรือว่าเวลาเชียร์กับเพื่อนแล้วมันก็แช่งกันมันก็ด่ากันมันก็สนุกกันนั่นแหละแต่ตามจริงแล้วเนี่ยวิถีฟุตบอลวิถีคนเชียร์บอลเนี่ยเราแยกแยะออกครับเวลาแข่งขันจบเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างนักเตะแมนยูลิเวอร์พูลเห็นไหมเวลาแข่งกันใส่กันยับเตะกันยับด่ากันยับพอจบเกมก็จับมือ มิตรภาพที่ดีมันคือสิ่งที่ดีนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกทีมไม่ว่าจะแมนยูหรือว่าอลิที่เป็นคู่แข่งขันทุกทีมเนี่ยก็คงมาร่วมแสดงความเสียใจครั้งนี้ของโจต้าก็ขอให้โจต้า ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วกันเนาะตามแบบไทยผมก็ไม่รู้ยังไงแล้วก็สงสารเด็กๆอ่ะลูกเขาอ่ะแล้วสงสารแฟนเขาด้วยเพิ่งแต่งงานเพิ่งมีงานชื่นมื่น ไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเองแต่ สิ่งไม่คาดฝันเนาะมันก็เกิดขึ้นได้ก็ฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับทุกคนที่ใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะขับเองหรือว่าโดยสารแบบใครก็ อย่าอยู่ในความประมาทไม่ว่าจะเป็นเวลาปกติหรือว่าเวลาไปเที่ยวสังสรรค์ก็ใช้ รถสาธารณะดีกว่าเนาะใช้แท็กซี่ใช้แก๊ปอะไรแบบนี้หมายถึงคนไทยอ่ะเนาะเพราะ ถึงมันไม่เกิดอุบัติเหตุต่อเราเองก็อาจจะเกิดกับผู้อื่นเราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและสังคมเลยดีกว่านะครับ ก็ขอให้ลิเวอร์พูลนะครับผ่านพ้น เรื่องราวแย่ๆตรงนี้ไปได้แล้วก็ไปลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าทุกๆรายการกับทุกๆทีม ให้อย่างสนุกนะแล้วก็มาลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะมีใครมาแทนโจต้าในส่วนนี้และ ความสามารถจะช่วยทีมลิเวอร์พูลได้เหมือนโจต้าที่ช่วยมาตลอดหลายฤดูกาลที่ อัปเกรดทีมและคว้าแชมป์จากการตกต่ำแล้วกลับมาคว้าแชมป์ได้เยอะแยะมากมายแบบนี้ใครจะมาแทนโจต้าเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านกันได้เสมอนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มา ร่วมไว้อาลัยให้กำลังใจโจต้าเฟลิเวอร์พูลและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ